โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารไฮไลท์ยังเป็นฟุตบอลทีมชาตินะครับคลิปแรกสามคู่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าทั้งหมดนะครับเป็นยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกครับไปเริ่มที่ในกลุ่ม C นะครับอิตาลีอันดับสามจะเปิดบ้านเจอกับยูเครนอันดับสองครับอิตาลีมีสี่แต้มจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกเสมอมาซิโดเนียมาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับลูเซโนสปาเลตติก็มีผู้เล่นแกนหลักแดนกลางครับซานโดโตนาลีนิโคโรบาเลล่านะครับแนวรุกมาเตโอโปลิตาโนมัตเตียซักคานยี่นะครับกองหน้าเป็นชิโร่อิมโมบิเล่เหมือนเดิมในขณะที่ยูเครนครับมีเจ็ดแต้มจากการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดทำได้ดีนะครับเสมออังกฤษมาหนึ่งต่อหนึ่งครับเซอร์เกเรบรอฟก็มีผู้เล่นแกนหลักครับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกมิไฮโดรมูดิกนะครับจอร์จี้ซูดาคอฟครับกองหน้าเป็นโรมันยาเรมชุกนะครับกองหน้าจากบาเลนเซียครับเจอกันล่าสุดถ้านับในยูโรรอบคัดเลือกเนี่ย สองพันแปด นะครับอิตาลีชนะไปกลับอุ่นเครื่องล่าสุดคือ สองพันสิบแปด เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองอิตาลีเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆนี่เป็นเกมสำคัญจริงๆนะครับในกลุ่มนี้อังกฤษน่าจะลอยลำทีนี้อยู่ที่อิตาลีกับยูเครนต้องแย่งเข้ารอบนะครับเกมนี้เป็นเกมที่อิตาลีบังคับชนะพี่เจตว่าน่าจะทำได้ครับเล่นในมิลานด้วยครับวัดใจอิตาลีนะครับการันตีหนึ่งประตูเป็นลุ้นประตูที่สองเชียร์อิตาลีครับ คู่ต่อมาไปดูกลุ่ม F นะครับไปดูสวีเดนครับอันดับสามจะเปิดบ้านเจอกับออสเตรียอันดับสองสวีเดนมีหกแต้มจากการชนะสองแพ้สองนะครับเกมล่าสุดบุกไปถล่มเอสโตเนียมา ห้าศูนย์ ครับยานแอนเดอร์สันกุนซือเนี่ยก็มีวิกเตอร์ลินเดเลฟคุมเกมรับนะครับแนวรุกเนี่ยเดยันครูเซฟกี้เอมิลฟอสเบิร์กข้างหน้าเนี่ยอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับไหนจะมีโรบินควายสั้นครับนัดที่แล้วเป็นตัวสำรองก็ลงมายิงประตูได้นะครับเจอกับออสเตรียสิบแต้มจากการชนะสามเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะสวีเดนมา สองศูนย์ แล้วก็อุ่นเครื่องราฟลังนิกพักตัวผู้เล่นชุดใหญ่เลยครับดาวิดอาลาบ้าคริสตอฟบอมการ์เนอร์มิเชลซาบิเซอร์พวกนี้จะกลับมานะครับไหนแกนรุกจะมีมิเชลเกโกริตคาริมโอดิซิโวมาโกอานาโตวิชอีกนะครับเกมแรกเจอกันเนี่ยออสเตรียเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองสวีเดนยังเป็นต่อเล็กน้อยนะครับเอาง่ายๆสถานการณ์ในกลุ่มนี้เนี่ยมันยังคงค่อนข้างเปิดกว้างเหมือนกันนะครับในกลุ่ม F เนี่ยดังนั้นเนี่ยสวีเดนเองถ้าอยากจะลุ้นเข้ารอบเกมแบบนี้ก็ต้องพยายามชนะเหมือนกันนะครับดูแล้วออสเตรียก็ไม่ธรรมดาครับเหนียวแน่นในยุคของราฟลังนิกนะครับพี่เจยังชอบที่ออสเตรียครับมีโอกาสจะบุกมาไม่แพ้แบ่งแต้มเป็นอย่างน้อยครับ ปิดท้ายคู่หนึ่งในกลุ่ม I นะครับไปดูโรมาเนียรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับโคโซโวอันดับห้าโรมาเนียมีเก้าแต้มจากการชนะสองเสมอสามไม่แพ้ใครนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออิสราเอลมา หนึ่งหนึ่ง ครับนำโดยกัปตันทีมครับนิโคลัสสแตนดิอูนะครับแดนกลางมีรัสวานมารินจากเอมโปลีนะครับคู่หน้าเป็นเดนิสอาลีเบกจะเล่นกับจอสปุสกัตกองหน้าจากเจนัวครับในขณะที่โคโซโว มี สี่ แต้มจากการเสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง นะครับ เกมล่าสุดเปิดบ้านยันเสมอสวิตมา สองต่อ สอง ครับ ดาวดังชุดนี้ก็มีอาเมียรามานี่นะครับกองหลังจากนาโปลี มีวารอนเบริชาครับ หน้าเป้าเป็นเวดัตมูริกี้นะครับกองหน้าตัวเก่งจากมายอร์กานัดที่แล้วก็เหมาคนเดียว สอง ประตูยิงใส่สวิตมาแล้วนะครับเกมแรกเจอกันเนี่ยเสมอ ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านโคโซโวครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองโรมาเนียเป็นต่อแน่นะครับเป็นกลุ่มที่แม่ยังต้องลุ้นถึงช่วงโค้งท้ายครับโคโซโวอาจจะดูเหนียวแน่นแต่ผมว่าหมดแทบจะหมดลุ้นในการเข้ารอบสุดท้ายนะครับอาจจะเหนียวแต่ว่าเกมนี้เล่นเยือนครับพี่เจจะมองว่าโรมาเนียดีกว่าเด็ดขาดกว่าครับมีโอกาสจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มนะครับสรุปสามคู่ชอบไปที่อิตาลีออสเตรียและโรมาเนียครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย